But if you ever fall down straight to the bottom and you can't get back where you started, any place, any time, you gotta know for you I'll fight.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่รายการ SkizzTV นะครับ รายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะครับแน่สำหรับตอนนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า QWOP นะครับ หรือว่าเกม QWOP นั่นเองนะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ เป็นเกมที่เขาบอกกันว่ายากมากนะครับก็ไม่รู้ว่ายากตรงไหนนะครับมันจะปวดกระบาลอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะก็เกมนี้นะครับเราจะได้รับบทเป็น นักวิ่งนะครับระดับโอลิมปิกเลยนะโอลิมปิกเลยนะเราก็ต้องใช้คีย์บอร์ดนะครับในการกดปุ่ม QW นะครับแล้วก็ OP ในการขยับขานะเป้าหมายของเราก็คือการวิ่งไปให้ได้100 เมตรนะครับแค่100 เมตรเองเหรอโธ่ชิวๆนะฮะก็เข้ามาสู่ในตัวเกมนะครับนะเราก็เป็นนักวิ่งนะครับสูงยาวเข่าดีนะฮะหน้าตานี่ครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลานะครับนะ หน้าตาออกจะเป็นอาเบะนิดนึง <laughs> คิดที่จะตุ๋ยตูดเด็กอยู่หรือเปล่า โอเคเราต้องกดปุ่ม QWOP นะครับในการวิ่ง กูยังไม่ทันวิ่งเลย เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้เอาใหม่เมื่อกี้นี้เป็นอุบัติเหตุนะครับซึ่งเรายังไม่ทัน ยังไม่ทันตั้งตัว <laughs> คือมันขยับยากมากอย่าเพิ่งล้ม ค่อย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 ไปแล้วขาจะชี้โดน <laughs> หัวฟาดโอ้ตาย เราต้องไปอย่างมั่นคงนะฮะเป็นไงก้าวเดียวก็ 1.5 เมตรแล้ว นะครับก้าวต่อไป <laughs> ก้าวต่อไปนี่ไม่ไปแล้ว เราต้องไปแบบช้าๆนะฮะ มีคนกล่าวไว้ว่า ก้าวขาที่มั่นคงนะฮะจะทำให้ชีวิตเรานั้นมั่งคั่ง เป็นไง แต่ว่ารู้สึกว่าแค่ยืนนี่ก็ยังไม่ไหวนะ <laughs> แค่ยืนนี่ก็รู้สึกว่าจะล้มแล้วนะครับมา ชึบ มันขยับยังไงวะขามึงเนี่ย มันจะ ล้มตรงหน้าเส้นชัยเลย โถ่ เอาเว้ย อย่านะ นี่ยังไปยังไม่พ้นจุดสตาร์ทเลยนะเนี่ยชักสงสัยนะครับว่าอันนี้มันจุดเริ่มต้นหรือจุดจบ นะต้องก้าวอย่างมั่นคง นะเดี๋ยวเมื่อกี้มีเสียงอะไรขึ้นมา ชืบ นะ สลับขาสลับขา ล้มที่เดิม เอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ เอา เอ้า ไปได้ไกลนะฮะ ตั้ง 1.7 เมตร ตั้ง 1 เมตร เพราะฉะนั้นก้าวต่อไปต้องไปให้ได้ไกลกว่า ปวดหลังไหมเนี่ย โอ้ย กล้ามแขนนี่บ่งบอกถึงความแข็งแรงนะฮะ ยังก็กำลังเบ่งกล้ามอยู่ ก้าวต่อไป แล้วขาพับมาเลย โอ้ย อย่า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  ผมว่าเราต้องใช้ทริค กายใจสัมพันธ์ นะฮะ คือการที่เราจะเข้าใจตัวละครในเกมเนี่ย เราต้อง สัมพันธ์นะครับระหว่างตัวกายเรากับตัวละครในเกมนะฮะมันถึงจะได้เป็น กายและใจเดียวกันเริ่มหาเรื่องแถ เริ่มหาเรื่องแถ มึงจะยากไปไหนเนี่ย ไป ทำไมมึงจะกลับหลังวะทำไมเนี่ย โอ๊ยเพื่อลูกเพื่อเมียเพื่อพ่อแม่พี่น้อง ข้าต้องทำให้ได้ชึบ โอเค เรามาได้1 ก้าวแล้วนะ เราต้องอาศัยแบบ เทคนิคในการ โยกย้ายใส่สะโพกโยกย้าย มันกลับมาท่านี้แล้ว อึ๊บอึ๊บฮะ เคลื่อนไหวอย่างคนเป็นตะคริวเลยยา มันยากไปไหนเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ เราลองกระดึบอย่างนี้ไปดิ โอเค เฮ้ย มันจะ ต้องไปได้สิวะ ดูหน้ามันกูเลยยังหมดแรงเองเลย หน้าเหมือนแบบคนไม่ได้หลับประมาณ20 กว่าวันเนี่ย มึงละเมอมาวิ่ง มึงหลับมาวิ่งเหรอ ฮึบนะ ฮึบนะอะ พยายามที่จะคานต่อไป โอ้ มาได้2 เมตรฮึบนะก้าวแรกคือก้าวที่สำคัญ ก้าวต่อไปคือก้าวที่ลื่นล้ม หัวนี่ตั้งเลย โอ้ตาย เอามาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ฮึบฮึบเดี๋ยวนะ เดี๋ยวกดโอนี่มันขยับส่วนไหนวะ อ๋อโอนี่หน้าแข้งหน้านะฮะ แล้วมากลับมาท่านี้อีกแล้ว ฮึบนะโอเค น่าอย่าแหกมากลูกอย่าแหกมาก เดี๋ยวเป้าขาด การที่จะวิ่ง3 เมตรนี่มันยากขนาดนี้เลยเหรอ ฮึบ ฮึบฮึบยา โอ้ย มันเหมือนจะวิ่งได้แต่มันก็วิ่งไม่ได้ ตดกูแตกแล้วเนี่ยกูเล่นมาหลายรอบแล้ว เราต้องไปให้ได้ นี่ เอาไว้ตั้งท่า อย่างมุ่งมั่น ชึบ Q W Q W ทำไมยิ่งขยับมันเหมือนจะยิ่ง ล้มไปข้างหน้า ขานี่จัด ไอ้ เอาตายจนได้ เหยียดขาให้สุด จะได้ไม่เมื่อยนะลูก ไปเหมือนคนพิการเลยตอนนี้ เอาเว้ยมันไปได้ก็ไปเว้ย จ้า เหมือนเป็นบ้าอยู่คนเดียวนะฮะคุณผู้ชมก็ ร่วมลุ้นกับผมแล้วกันนะครับ นะจะ ได้ กูไปท่านี้แหละ มันก็ยังไปได้นะ9 เมตรละ9 เมตร กด Q ก่อนนะฮะกด Q จะเป็นการคุมขาหลังนะครับ กด W จะการเป็นคุมขาหน้า ชึบชึบ นี่มึงมาวิ่งแล้วมึงมาแถเนี่ยเอ้ยโอ้10 เมตร จึ๊บ อะไรก็ไม่รู้ละ นี่มาวิ่งหรือมาอะไรเนี่ย Q W Q W เฮ้ย อึ๊บโอเค แล้วมันยิ่งวิ่งมันยิ่งกลับหลัง <laughs> จะไปข้างหน้า อย่า เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ไปอย่างมั่นคง นะก้าวอย่างมั่งคั่ง จะ และนี่คืออะไร โอ้ยมีทรงตัวก่อนด้วยนะ ฮึบ ฮึบ ไม่อายใครนะเราต้องกระดึบไปนะครับจากเกมวิ่งที่กลายเป็นเกมแถมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อลูกเพื่อเมียและพ่อแม่พี่น้องญาติโกโหติกาของข้า เราต้องทำลายสถิติตัวเองให้ได้นะณจุดนี้นี่ไม่อายใครแล้วนะครับ <laughs> การมาวิ่งแล้วมาแถท่านี้นี่โอ้โห ฮึบฮึบเขามีแต่แถสีข้างถลอกนะเราแถหัวเข่าถลอก <laughs> ดูท่าไปเนาะจุดหมายเรามาแล้วเราก็คงต้องกระดึบต่อไป จุ๊บเส้นชัยอยู่ข้างหน้าจึ๊บเราต้องก้าวผ่านไปให้ได้จึ๊บจึ๊บจึ๊บผ่านนะครับ <laughs> ทำลายสถิติเรียบร้อย และเราคงต้องก้าวมันต่อไปเพื่อชีวิตในวันข้างหน้า มีความรู้สึกคล้ายๆกับตัวเองนั้นกำลังเป็นหนอนนะฮะค่อยๆกระดึบกระดึบไปทีละก้าวละก้าวนะครับดูเหมือนง่ายนะฮะแต่จริงๆมันยากมากนะณตอนนี้นะฮะก้าวผ่านมาถึง17เมตรแล้วนะครับ18เมตรแล้วเอาไว้ ยิ่งไกลมันยิ่งเหนื่อยเหลือเกิน มันเริ่มเมื่อยล้าแล้ว25เมตรเลย <laughs> โอ๊ย พยายามอย่างเต็มที่แล้วไม่ไหวแล้วจ้า เอาละฮะคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นไงกันบ้างครับดูแล้วสนุกหรือเปล่านะครับนะก็ถ้าใครดูแล้วสนุกนะครับอยากเอาไปเล่นนะครับนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเกมวิ่งนะฮะที่ไม่ควรจะเรียกว่าเกมวิ่งเลยนะครับ <laughs> เล่นซะปวดกระบาลเลยโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับหวังว่าจะได้รอยยิ้มกลับไปทุกคนเลยบ๊ายบายจ้า